ห้า โมฆราชเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระโมฆราชเถระ พระโมฆราชเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า หกสิบสี่ พระผู้มีพระภาค ผู้เป็นพระสยัมภูพระนามว่า อัตถทัสสี ผู้ไม่ทรงพ่ายแพ้ มีหมู่ภิกษุห้อมล้อม เสด็จดำเนินไปที่ถนน หกสิบห้า ข้าพเจ้าก็มีศิษย์ทั้งหลายแวดล้อม ออกจากเรือนไป ครั้นออกไปแล้วได้พบพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลกที่ถนนนั้น หกสิบหก ข้าพเจ้าประคองอัญชลีเหนือเศียรเกล้า ถวายอภิวาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำจิตของตนให้เลื่อมใสแล้ว ชมเชยพระองค์ผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลกว่า หกสิบเจ็ด สัตว์ทั้งที่มีรูปก็ตาม ไม่มีรูปก็ตาม ที่มีสัญญาก็ตาม ไม่มีสัญญาก็ตาม มีจำนวนเท่าใด สัตว์จำนวนเท่านั้นทั้งหมด ย่อมเข้าไปปรากฏภายในพระญาณของพระองค์ หกสิบแปด เปรียบเหมือนสัตว์น้ำเหล่าใดเหล่าหนึ่งบรรดามี สัตว์เหล่านั้นย่อมตกอยู่ภายในแหของคนที่เอาแหตาทีทีเหวี่ยงคลุมน้ำ ฉะนั้น หกสิบเก้า อันหนึ่งสัตว์เหล่าใดมีเจตนา สัตว์เหล่านั้นทั้งหมด ทั้งที่มีรูปและไม่มีรูป ย่อมเข้าปรากฏภายในพระญาณของพระองค์ เจ็ดสิบ พระองค์ทรงช่วยเหลือสัตว์โลกที่อากูลด้วยความมืดนี้ได้ สัตว์เหล่านั้นได้ฟังธรรมของพระองค์แล้ว ย่อมข้ามกระแสของความสงสัยได้ เจ็ดสิบเอ็ด สัตว์โลกถูกอวิชชาหุ้มห่อไว้แล้ว ถูกความมืดปกคลุมแล้ว เมื่อพระญาณของพระองค์โชติช่วงอยู่ ความมืดก็ถูกขจัดแล้ว เจ็ดสิบสอง พระองค์เป็นผู้มีพระจักษุ บรรเทาความมืดที่ใหญ่หลวงของสัตว์ทั้งปวงได้ ชนจำนวนมากฟังธรรมของพระองค์แล้วจักนิพพาน เจ็ดสิบสาม ข้าพเจ้านำน้ำผึ้งรวงที่ไม่มีโทษ ใส่เต็มหม้อแล้ว ใช้มือทั้งสองข้างประคอง น้อมถวายพระผู้มีพระภาคผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ เจ็ดสิบสี่ พระผู้มีพระภาคผู้มีความเพียรมาก ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ทรงรับด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ พระผู้มีพระภาคผู้สัพพัญญู ครั้นเสวยน้ำผึ้งนั้นแล้ว เสด็จเหาะขึ้นสู่นภากาศ เจ็ดสิบห้า พระศาสดาพระนามว่าอัตถทัสสี ผู้องอาจกว่านรชน ประทับยืนอยู่บนอากาศ เมื่อจะทรงทำจิตของข้าพเจ้าให้เลื่อมใสได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า เจ็ดสิบหก ผู้ใดชมเชยพระญาณนี้ และชมเชยพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด ด้วยจิตเลื่อมใสนั้นผู้นั้นจะไม่ไปเกิดอย่างทุกขติเลย เจ็ดสิบเจ็ด และผู้นั้นจะครองเทวสมบัติหกสิบสี่ชาติ จะเป็นพระเจ้าประเทศราชครองแผ่นดินร้อยแปดชาติ เจ็ดสิบแปด จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิร้อยห้าชาติ จะครองประเทศราชในแผ่นดินนับชาติไม่ถ้วน เจ็ดสิบเก้า เขาจักเป็นผู้คงแก่เรียนทรงมนจบไตรเพท จักบวชในศาสนาของพระผู้มีพระภาคพระนามว่าโคดม แปดสิบ เขาจักพิจารณาเนื้อความที่ลึกซึ้งอันละเอียดได้ด้วยญาณ จักมีนามว่า โมฆราช เป็นสาวกของพระศาสดา แปดสิบ เขาจักพิจารณาเนื้อความที่ลึกซึ้งละเอียดได้ด้วยญาณ จักมีนามว่าโมฆราช เป็นสาวกของพระศาสดา แปดสิบเอ็ด เขาจักสมบูรณ์ด้วยวิชาสาม ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีอาสวะ พระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดม ทรงเปรียบด้วยนายเกวียนผู้เลิศ จักทรงตั้งเขาไว้ในเอตทัคคะ แปดสิบสอง ข้าพเจ้าละโยคะที่เป็นของมนุษย์ได้แล้ว ตัดกิเลสเครื่องผูกพันคือภพได้แล้ว กำหนดรู้อาสวะทั้งปวงแล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ แปดสิบสาม คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปด และอภิญญาหกข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าทำได้สำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระโมคราชเถระได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ โมคราชเถราประธานที่ห้าจบ